Good morning ตื่นแล้วยังไม่เปิดดูวิวข้างนอก บนภูเขายังมีหิมะอยู่เลย เนาะมีคนบอกว่าอยาก โอ้ย ดูวิว รอบบ้าน เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้วิจะไป เที่ยว ยุโรปลงเรือซาฟารีนะคะ ดูวิวดูวิวเพื่อนๆ ขณะนี้เหรอ7 โมงเช้าค่ะ7:18 7 โมง ดูวิว ดูภูเขาสีขาวๆเนาะ มีหิมะ ยังไม่เปิดดูวิวหน้าบ้านนิดนึง ยังตื่นขึ้นมาก็ตอนนี้ก็เราฟังน้อง สุเทพอยู่นะคะ ฟังน้อง น้องวันนี้วันหยุด ก็จะเงียบหน่อย ก็เลยพามาดู วิวหน้าบ้าน หนาว ตื่นขึ้นมาวันหยุด แต่เราจะไม่หยุด สวยใช่ไหม <laughs> จะล้างหน้าด้วยอะไรถึงจะสวย มีแต่นะ ล้างด้วยน้ำนี่แหละวาซานเอา วิว อุ้ยวันนี้วันหยุด ดูดอกไม้ดกมาก จนจะล้มแล้วดอก กล้วยไม้ เลี้ยงอย่างใส่อกใส่ใจใส่นมสดนะคะ ก็บอกไปแล้วนมสดกับ เปลือกไข่ อาทิตย์หนึ่งหยอดลงไปแล้วเขาจะดอก กล้วยไม้ดกดกวิวีมือเขียวซะ ไม่ใช่มือเขียววิวีเป็นใช่มือเย็นเหรอบ้านเราเรียกมือเย็นปลูกอะไรขอให้เสียบลงดิน จะสวยมาก เนาะ คิดถึงวันนี้ อุ้ยตื่นเต้นพูดทุกวันค่ะพูดทุกวันเพราะว่าเดี๋ยวกลับมาจากเที่ยวเรือก็จะเตรียม เก็บข้าวเก็บของ โอ้ยของพวกเครื่องประดงอันนี้ของ เล็กๆน้อยๆนี่เนาะเสียดายจังเลย เสียดายจะเอาไปอย่างไรนี่ พี่ดูสนี่เอ้ยมาดูเบิร์มาเบิงเด้อพี่ดูเอ้ย มาเก็บเอาเด้ออยากได้หยังก็มาเก็บเอารถหกล้อมาคนเอานี่ <laughs> พี่ดูว่าโอ้ยเสียดายมีแต่ของใส่ดีๆอันนี้ตู้แก้วจะมีเป็น2 3 4ชั้นนะคะ ตู้แก้วไวน์แก้ว น้ำแก้วบรันดีแก้วแชมเปญ พวกใครอยากได้ก็มาขนเอา กับค่ะเราก็ต้องทำใจถึง อันนะคะชีวิตถึงจังหวะเรามา เพราะว่าเรา กลับบ้านเรารักรออยู่ จน มาอยู่ตั้ง20 กว่าปีแล้วก็อยากกลับบ้านเกษียณแล้วดู แก้วมีแต่สวยๆอยากได้จังเลย พี่ดุษณีเพิ่นอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนเพิ่นว่าโอ้ยอยากขนเอาเด้ว่าซาน ขนเอาโลดขนเอาโลด เอารถ หกล้อมาขนเอา นะคะความสุขของเรานะคะเรา อยู่บ้านเราดีวิยังไม่เปิดประตู ก็ เดี๋ยวจะลงเรือก็จะ เอาน้ำหยอดหยอดใส่ ต้นไม้เดี๋ยวเจ้าของใหม่ดู วิวข้างนอก ต้นไม้ก็จะไว้อย่างนี้แหละค่ะแล้วแต่เจ้าของ อีก5 เดือนนี่กลับค่ะ แล้วก็ มันเร็วมากเนาะพูดแต่5 เดือนมันจะ4 เดือน September 29ก็กลับแล้วไม่รู้ว่า ต้นไม้วิก็จะเอาไว้นี่แหละทุกอย่างก็ ข้างนอกแล้วแต่เจ้าของเก่าเขาจะขนไปทิ้ง ก็แล้วแต่ นะคะ ถึงเวลาเราก็ต้องกลับ เกษียณแล้วค่ะมีลูกคนเดียวเผื่อเรา สองคนตายายเนาะ บ้านเรามันร้อนแต่ก็ต้องจำเป็นล่ะจำเป็นตาม สภาพที่นี่มันทุกอย่างมันสวยงามหมดแต่ มีลูกชายคนเดียวไงคะหมอบอลเราก็ต้องกลับไป บ้านเรือนที่ดินบ้านสวนวิวีไม่มีคนอยู่เลย แล้วก็บ้านอีก หนึ่งหลังคอยหนึ่งบ้านอีกหนึ่งหลังก็อยู่ในตัวเมืองขอนแก่น ดูก่อน ของ ทุกของบางสิ่งบางอย่างเราก็เอาลงเรือไปค่ะ เนาะ ชีวิต ก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ รอบบ้านเขียวชอุ่มสวยงามมากวีวีวสันขอบคุณมากค่ะ ความสุขก็อย่างที่ว่าไปความสุขของเรา เราทำตัวเราให้มีความสุข คุณภาพชีวิตเราก็จะดีนะคะ ฝากข้อคิดเอาไว้ว่า เราจะ ดีจะชั่วก็อยู่ที่ตัวเรา ใช่ไหมคะ ความสุขคือ มัน vivi บอกว่า ทำกับข้าวทุกวันมันก็เป็น ทำกับข้าวทุกวันเราไม่เบื่อค่ะ เพราะว่าเรามันเป็นความสุข เราต้องดูแล กันและกันนะคะ อย่าง ถ้าเราเป็น good team เป็นทีมที่ดีอย่าง สามีภรรยาเขาออก สามีก็ออกไปทำงานหาเงินเราอยู่บ้านเราก็ต้อง ทุกอย่างต้อง perfect เมื่อก่อนวิก็ไปทำงานเหมือนกัน เพราะว่าเราอยากได้ ตอนนี้เพิ่งตอน vivi ไม่ทำงานตอนที่มาเจอโควิดตอนแรกว่าจะกลับบ้านตอนนั้นละก็เลยเลิกเลย ตอนนี้ก็ เกษียณไหนๆก็จะกลับบ้านแล้วก็เลยต้อง เกษียณแล้วไงก็ต้องคืนงานทุกอย่างนะคะ ตอนนี้ก็เป็นแม่บ้านดูแลบ้าน จนถึงวัน นะ ตกใจอยู่นะตอนที่วิจะทยอยขนตอนนี้สภาพก็ยัง ดีมันจะเหลืออีก2-3 เดือน เดือนยูนี่ เดือนอีกเดือนหน้าวิจะขน ทิ้งหมด อีกเดือนหน้าก็ประมาณเดือนหน้าเราต้องเตรียมตัวขนเสื้อผ้าในตู้ เสื้อกันหนาวกันหนาวขนใส่ถุง ไปเผื่อ ทางหลวงเขาจะจัดเสื้ออันไหน สวยๆงามๆเราเอาไปหมดไม่ได้ค่ะเราก็ต้องขนทิ้งละค่ะ เนาะ อันไหนเราเอากลับได้เอากลับเฉพาะจำเป็น ทำใจทำใจทำใจ นะคะเพื่อน รักทุกคน ดูแลสุขภาพนะคะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยบางทีก็ร้อนบางบ้านเรา ร้อนอย่าลืมดื่มน้ำเยอะๆน้ำแตงโมน้ำแตงโมมันจะเย็น นะคะ แดด เข้าร่มนะคะอย่าไปกลางแดด ตอนเช้าๆค่อยตื่นทำ ถ้าบ้านเราทำงานได้ตอนเช้ากับตอนเย็นใช่ไหม เนาะ รักษาสุขภาพนะคะ น่ากลัวนะแดด บ้านเรามันร้อนจัด ร้อนจนตับแตกเลยใช่ไหม นะคะ อยู่อย่างเสือ ก็ไปอย่างเสือ <laughs> รักทุกคน love love นะคะ ไปขอนแก่นละใครผ่านขอนแก่นก็ทัก vivi หน่อยนะคะ